ตรงนี้ก็มีสิบอย่างเนาะวิจัย <coughs> ที่เมื่อไม่นานนี้นะคะโทรศัพท์มือถือที่ใช้เป็นส่วนกลางนี่เนาะ
อยาก
ที่ซาอุดิอาระเบียนี่มีการวิจัยนะคะเขาก็บอกว่าโทรศัพท์ส่วนกลางเนี่ย
ปิดลำโพงก่อนญาติอาจารย์เป็นโควิด เนี่ยหมุนลำโพงเลย
มีเชื้อเขาเขาเจอมีเชื้อสามสิบกว่าชนิดนะคะเนาะดังนั้นกิจกรรมทั้งหมดนี้แหละเนาะ เรื่องการเฝ้าระวังเราจะคุยกันหลังจากที่พักเบรกนะคะ ที่ไม่ไม่ทราบว่า จะให้พักลักษณะการเกิดและการกระจายจริงๆการเกิดและการกระจายอาจจะเรียกรวมๆกันว่าระบาดวิทยาของการติดเชื้อในโรงพยาบาลรวมทั้งปัจจัยที่เกี่ยวข้องปัจจัยเสี่ยงที่นำไปสู่การเกิดการติดเชื้อในโรงพยาบาลนะคะอันนี้อันนี้เดี๋ยวอันนี้ที่จะข้ามไป
สิบห้า สาม
แอลกอฮอล์เจลแล้วเข้าตลาดมันเหนียวนะ
five moment สองก่อนสามหลังใช่ไหมขึ้นใจได้ยังจริงไม่ต้องท่องหรอก
ล้างดีกว่า
เรารู้แล้วเฮ้ยเราไปสัมผัสอะไรไปสัมผัสอะไรในสิ่งแวดล้อมรู้แบบปฏิบัติรู้แล้วต้องปฏิบัติได้ด้วยปฏิบัติถูกด้วยนะ
ก็มีแล้ว before
normal hand washing hygienic hand hygiene surgical hand antisepsis นะคะ disinfection sterilization ก็เป็นยกให้เป็นเรื่องของหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องของการจัดการเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์เพราะฉะนั้น หน่วยจ่ายกลางคนทำงานในจ่ายกลางต้อง well trained ต้องปฏิบัติถูกต้องกระบวนการในการทำให้เครื่องมือแพทย์ปราศจากเชื้อเจ็ดขั้นตอนต้องเป๊ะนะคะเออจะนึ่งเครื่องมือจะห่อยังไงจะ มอนิเตอร์ เรื่องของ chemical นะ การตัวบ่งชี้ทางเคมี ตัวบ่งชี้ทางชีวภาพจะทำยังไงห่อเปียกจะทำยังไงอะไรพวกนี้อันนี้พี่คงไม่ลงรายละเอียดแต่มันต้องมีแนวทางที่ชัดเจนในการปฏิบัติมีคนที่ทำหน้าที่ที่มีความรู้และมีการปฏิบัติอย่างถูกต้องทีนี้พอเครื่องมือมา เขาทำมาอย่างดีจากจ่ายกลางมาถึงวอร์ด วอร์ดให้ความสำคัญไหม
ค่ะมาห้องนี้ค่ะป้า
กับการเก็บของ sterile
จ้ะ
ระบบ first in first out นะคะ over stock ไหม เอากลับไป re-sterilize ไหม
ให้เบรกก่อน
ซึ่งมันเป็นสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ
ไม่เป็นไรก็พูด
เพราะฉะนั้นการที่จะ
ตัวเองก็ตั้งใจฟังพี่ไม่พูดแรงหรอก
รู้ว่ามีปริมาณการใช้อุปกรณ์ปราศจากเชื้อหรืออุปกรณ์การแพทย์ใดก็ตามในหน่วยงาน มันควรจะมีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะว่าช่วงไหนใช้ปริมาณเท่าไหร่ มันจะได้จัดเตรียมไม่ซื้อมา over หรือว่าเอามาเก็บไว้มากเกินความจำเป็น เป็นกลุ่มซึ่งมีการสัมผัสเยื่อบุก็ต้องมีการทำลายเชื้อระดับสูงก็คือกลุ่ม semi critical item แต่ถ้าสัมผัสผิวหนังปกติผิวหนังไม่มีบาดแผลทั่วทั่วไปก็ low level disinfectant น้ำยาทำลายเชื้อระดับต่ำซึ่งไม่ว่าจะเป็น
ว่าเขา
พื้นผิวอะไรก็ตาม ห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮ
ทั้งโคตรเยกค่ะ
เดรต ทุกคนที่
เด้
นั่น
โอ้แสดงว่าเก่งอยู่สนะ
ได้มาสองคะแนน เนาะถูกไหมคะอันนี้มันก็ตรงไปตรงมานะไม่มีอะไร
คลอดทางช่องคลอดของแม่
เพราะมันมีเกณฑ์อยู่ไงเราก็เออใช่มันมีเหตุมีผลอยู่อ่ะไข้มีไข้มานะดูนะบอกแล้วอาการแรกรับนี่สำคัญเนาะมาด้วยเรื่องอะไรมีไข้หายใจหอบมากประโยชน์ให้พวกเราไม่ใช่จำเลยจะยกประโยชน์ให้พวกเราดีนะตรงนี้บรรทัดนี้นะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ลากไอ้เนี่ย
หายใจหอบมาก
ข้อมูลไม่ชัดเจน
วนไปวนมาหลังจากได้รับยาผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นดีขึ้นไม่ได้แย่ลงกว่าเดิม
แต่เพราะเชื้อจากเสมหะฟุก
แต่เพาะเชื้อพบเชื้อสูโดเพราะฉะนั้นโดนหลอกไปเรียบร้อย
เชื้อตัวใหม่ ต้องไปดูว่าห้องแลบมัน contaminate หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยรายนี้
อืมอืม
ไม่ได้เกิดการติดเชื้อที่ปอดนะแต่มันเป็น super colonization
อืม
No super colonization
แต่พอดีให้ไว้น้อยทีนี้บอกว่าหลังจากได้รับยามีอาการดีขึ้นแต่เก็บเสมหะไปเจอเชื้อเข้า
ถ้าผู้ป่วยมีอาการแย่ลงแล้วขึ้นเชื้อสูโดถึงจะเป็น
ผู้ป่วยไม่ได้แย่ลงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นไม่ได้ติดไม่ได้ติดเชื้อซ้ำ
ซูเปอร์อินเฟคชั่น
ลงไปที่ปอด นะคะโอเคไหมเข้าใจไหมคะเข้าใจประเด็นไหมคะเงียบเลยที่ให้ยาหรือไม่
ไม่ค่ะ
ได้ใช่ไหม
เพราะค่ะอาจารย์
แล้วผู้ป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นเฟซไบติกค่ะ
เป็น thrombophlebitis เนาะเชื้อผู้ป่วยรายนี้ติดเชื้อในโรงพยาบาลหรือไม่
ติดค่ะ
อ่าน่าจะน่าจะเป็น เอ็น ไอ ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าผ่าอะไรค่ะอาจารย์เป็นแผลประเภทไหนเนี่ยค่ะ
แผลคีน
แต่น่าเสียดายเนาะ
เพาะเชื้อผลเพาะเชื้อไม่พบ
อ่าทำไมไม่พบล่ะ
เราอาจจะได้ยา antibiotic ไปแล้วก็ได้ค่ะ
แสดงว่ามีการเก็บแสดงว่าเป็น ตรวจถูกไหมคะ แต่ผลมัน
อาจจะได้ยาได้อะไรเรียบร้อยแล้วเลย
นี่มันติดเชื้ออยู่แล้ว
ตรวจ นะคะก็ทำให้ถึงแม้จะรู้ว่ามีการติดเชื้อแต่ก็ไม่รู้ว่าเชื้อเป็นสาเหตุมันก็ลำบากกับแพทย์ผู้ให้การรักษาว่าจะให้ยาอะไรดีใช่ไหม
ค่ะ
พอให้ยาก็อาจจะเป็น
อืม
broad spectrum ครอบไปเลยรับการรักษาในโรงพยาบาล นะ ได้รับการสวนปัสสาวะ หลังจากนั้นสี่วันผู้ป่วยไม่มีไข้แต่มีอาการปัสสาวะแสบขัด ผล urine culture พบเชื้ออีโคไลสิบกำลังสี่ ไม่ถึงสิบกำลังห้านะคะผู้ป่วยรายนี้ติดเชื้อในโรงพยาบาลที่ ระบบทางเดินปัสสาวะหรือไม่มีอาการชัดเจนแล้วเราก็มี
ค่ะ
evidence มีหลักฐานยืนยันว่ามีการสวนปัสสาวะนะเพราะงั้นอยู่ๆใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ใช่ ค่ะเราสวนของเขาจริง เราสวนตั้งแต่วันเขามาเนาะ
อ่า
อืม
ส่วนส่วนสี่วัน
น่าจะ
เยสค่ะอาจารย์เยส
แพทย์ให้แอมพิซิลินสามสิบมิลลิกรัมต่อกิโล
อีกครึ่งชั่วโมง
หลังจากได้รับยาสองวันเด็กมีอาการท้องเดิน
ยก
แต่การเพาะเชื้อในอุจจาระไม่พบ pathogenic bacteria ไม่พบเชื้อก่อโรคพบแต่ normal flora จะถือว่าเด็กคนนี้ติดเชื้อในโรงพยาบาลที่ระบบทางเดินอาหารหรือไม่
ให้ยาก็ได้ค่ะ
เราก็ไม่มาเป็น
อาจจะเพราะเชื้อไม่ขึ้นจาก
ไม่ใช่
อ่า
No. เย้
อ๋อทำไม ไอการที่มีอาการท้องเสียเนี่ยมันเป็นไซส์มันผลข้าง
ทำไม
ผลข้างเคียงของแอมพิซิลลิน
เคียงของยา ที่เด็กได้รับ
เพราะว่าหลังให้ยาสองวันไงน้อย
เพราะว่า เพราะว่าเนี่ย normal flora มันเป็นเชื้อปกติไงไม่ได้มีเชื้อคือถ้า
หลังให้ยาสองวัน
เชื้อไม่ใช่เชื้อก่อโรคอะ
สมมุติว่าบอกว่าได้ยา antibiotic มันต้องไม่เจออะไรใช่ไหมเพราะเชื้อไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็ถูกจัดการเนาะแต่ตอนนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ในการวินิจฉัยการติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยอย่างที่เราที่เราคุยกันเนี่ยเราจะมีเรื่องอาการมีเรื่องแลบเรื่องอะไรด้วยแล้วก็ต้องอย่าลืมดูเรื่องยาด้วยนะคะ side effect ของยาหรือเปล่าเนาะแล้วก็เรื่องระยะฟักตัวที่เราก็ต้องรู้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดกันเก็บเอาไว้เนาะที่พี่บอกอะเรื่องของ Guideline Isolation Precaution ของ ซี ดี ซี นะคะ เอาอีกไหม มีอีกหลาย มันก็ดู
คนไข้
ถ้าพี่
ไม่คนไข้คนไข้มาด้วยอาการอะไรคะอาจารย์
เขาไม่ได้บอก
เอา
เขาไม่ได้บอก
ถ้าไม่บอกเราก็บอกว่า
เขาบอกว่ามาวันสี่วันสมมุติเราคิดไปเองเนาะ
ในตอนเกินสองวันแล้วน่ะเกินสี่สิบแปดแล้วนะคะเกินสี่สิบแปดแล้วก็มาไข้หายใจหอบนี่ก็ก็น่าจะมาจากเรา
เราคิดไปเองว่าผู้ป่วยสูงอายุหรือเปล่า
แต่ว่าไม่พบเชื้อนี่แหละ
ที่ขึ้นเชื้อ
ก็เลยก็เลยเป็นสองอย่าง
ใน
ซึ่งซึ่งตรงนี้
ดูที่ clinical ไหมไข้
อะไรนะคะ
ถ้า clinical
แต่ที่เราเฝ้าระวังเนี่ยเราไม่น่าหลุดนะ เราไม่น่าหลุดหมายความว่ามันมีข้อมูลถามแพทย์ก็ได้
สมควร
ดูการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยก็ได้ดูผลแลบก็ได้
ถ้าเราแยกแยกได้สาม ใช่
นะเพราะฉะนั้นข้อมูลมันน่าจะถูกต้องนะคะตอนนี้เราแบบเราเอาตัวอย่างซึ่งข้อมูลก็ไม่ค่อยชัดเจนอะไรพวกนี้เนาะแต่ที่สำคัญนะเรื่องของการบันทึก สำคัญเนาะแบบบันทึกที่มันมีอาการที่เปลี่ยนแปลงไป
ยิ่งถ้าหมอเอ็กซเรย์ก่อนเข้ามาแล้วมาดูรอบสองเนี่ย
จากเดิม จากเดิมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการแรกรับเนี่ยสำคัญเนาะ ถ้าไม่ได้มาเรื่องปัญหา infection เลยมาด้วยเรื่องอื่นแต่มาอยู่โรงพยาบาลแล้วมีการใช้อุปกรณ์มีอะไรพวกนี้ ต้องจับตามองว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นณตำแหน่งนั้นๆนะคะ
ขาหัก
อืมมาด้วยขาหักเนาะ ติดไข้เลือดออกในโรงพยาบาลไหม
เดี๋ยวอาจารย์คะ
เป็นค่ะ
หนูจำไม่ได้ว่าอ่าระยะพักฟื้นของไข้เลือดออกเท่าไหร่
เป็นเป็นอันนี้นะ
ใช่ต้องดูระยะฟักตัวใช่ไหมคะ
ใช่ระยะพักฟื้นของไข้เลือดออก
เมื่อกี้
เราจำไม่ได้นะคะ
เออ
อันนี้ที่
ต้องไปเปิดตำรา
นะเขาก็บอกว่า maybe
สามถึงสิบสี่
อาจจะเป็นได้เพราะระยะฟักตัวของเดงกีเนาะ
สาม สามถึงสิบสี่วัน เพราะว่าห้าถึงแปดวันสิบสี่สิบสี่วัน
สามถึงสิบสี่วันแต่โดยทั่วไปห้าถึงแปดวัน
เออมัน
ก็ไม่รู้
น่าจะเป็นไข้เลือดออกจากโรงพยาบาล แต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่าแอลนั้น
อันนี้
ไข้เลือดออกมาด้วยไหม
ใช่ มีผู้ป่วยแอดมิด
ค่ะเราต้องดูสิ่งแวดล้อมในสิบสองวันนี้ถ้ามีถ้ามีคนไข้เป็นไข้เลือดออกอยู่แล้ว
อ่าถ้ามีเนาะแต่ถ้าไม่มีเลย
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่
แต่ถ้าไม่มีเลยเราก็ไล่ไปถึงให้ เอส อาร์ ที ไปตามที่ชุมชนอีก
อ๋อ
ว่าแถวชุมชนแถวบ้านเขามีไหมถ้าเป็นมีแต่ค่ะถ้าบ้านเขามีก็แสดงว่าเขาติดเชื้อมาจากบ้าน
ส่งคนไปดูที่ แถวบ้านมีเด็ก อืม มั่นใจว่าข้อมูลเราถูกต้องนะคะเราพยายามที่จะให้ครบถ้วนด้วยให้ถูกต้องด้วย อย่าลืมนะมันประโยชน์ของโรงพยาบาลและประโยชน์ประเทศด้วยนะคะมองไปในอนาคตเลยเนาะอ่า อุ้ยคำนี้ยาว เอาไหม เดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างเคสนะคะอันนี้มาช่วยกันนะอันนี้นี่เขาให้นับเนาะ ให้นับว่าติดเชื้อในโรงพยาบาลกี่ครั้งแสดงว่ามีติดเชื้อในโรงพยาบาลแน่ๆเลย นะคะแต่กี่ครั้งเนี่ย นะลองดูนะค่อยๆไปด้วยกัน ผู้ป่วยชายไทย มาแอดมิดเมื่อ สิบเก้า มกราด้วย ซี วี เอ Cerebrovascular Accident ใช่ไหมตัวย่อๆเนี่ยพี่ก็ชักเลือนๆนะเนาะ
ซีโบวัส
นะคะไม่ได้เรื่องไป
คิดถึงแวบ
อาการก็มีแลบก็มีเอ็กซเรย์ก็มี
เชื้อ
นิวโมเนียค่ะ
พอเรียน คิดถึงอะไร
ตัวนี้ pneumonia นะไลโลเบอร์
ก่อน คิดถึงอะไร
ไข้สูงมีเสมหะเหลือง ถ้าสามตัวมันก็จะเป็นห้า
ไม่ไม่นะไม่นับแบบนั้น
เป็นหก
ไม่ไม่
เพราะว่ามัน culture
เอาสามตัวเดียวนะคะอาจารย์เอาครั้งเดียวเนาะเพราะว่ามันเจอพร้อมกัน
เดียว อ่า นับหนึ่ง เพราะฉะนั้นผู้ป่วยรายนี้เกิดการติดเชื้อในโรงพยาบาลกี่ครั้งกี่ตำแหน่งคะ
สามครั้งสองตำแหน่ง
อ่า สามครั้งสองตำแหน่ง คือที่ปอดใช่
สามครั้งสอง
ที่ปอด
สอง
สามครั้ง
ที่ปัสสาวะ
ตำแหน่ง
และเข้ารับการรักษาด้วย spleen abscess มีอาการไข้ปวดท้องได้รับการรักษาด้วยการให้ ไอ วี fluid ดูนะคะเริ่มใส่นู่นนี่นั่นแล้วเนาะ
อืม
ใส่ เอ็น จี tube สวนคาสายสวนปัสสาวะใส่ อี ที tube on ventilator
เชื้อ
ผ่าตัด
มีโคไลห้าหัตถการเลยนะคะอาจารย์
เนาะ อ่าเนี่ย
หัตถการห้าหกอย่าง
หัตถการหลายอย่างใช่ไหมความเสี่ยงก็จะตามมานะคะเราก็มาดูว่าเมื่อได้รับ
ใช่ ใช่สีเหลือง
เขาไม่บอกเลยเนาะ
เดี๋ยวจะใส่
admit เมื่อไหร่ยังไงเนาะแล้วเขาก็บอ กว่า urine culture แรกรับพบเชื้ออีโคไล
Urine culture แร กรับ เชื้ออีโคไล
มากกว่าสิบกำลังสาม
กี่ครั้ง
หลังจากนั้นสิบวัน
อืมโจทย์
เป็นสิบ
มีไข้
ดูโจทย์
ตก
สูงมี
เราสิ
ไข้สูง
ยังไงเนี่ย
ขี้ตาสีเหลือง
มีที่ตา
หลังจาก
มีตา
เหลือง
สิบวันก็คือหลังจาก
เปิด
admit สิบวันมีไข้สูงขี้ตาสีเหลืองข้นตาบวมแดงปัสสาวะเหลืองมีตะกอน
ปัสสาวะสีเหลืองมีตะกอน
urine culture พบ Pseudomonas มากกว่าสิบกำลังห้า แพทย์ให้ gentamicin Terramycin eye ointment ผู้ป่วยติดเชื้อในโรงพยาบาลกี่ครั้ง
สองครั้งค่ะ
หนึ่งครั้งสิบ